สบายดีพ่อแม่พี่น้องและสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มากับทีมงานเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเฮาสิมาแจกผ้าห่มให้ผู้ที่อันนั้นขาดเคินแน่เนาะพี่น้องผู้ที่ว่ายังขาดแคลนเนาะเฮามากับทีมงานเฮาเช่นเก่าเช่นเคยแต่เฮาก็ขาดไปหลายคนอยู่เนาะเพราะว่าเฮาก็แถวบ้านนี้เพิ่นก็เลยมีเวียกมีงานไปทางอื่นเนาะเฮาก็เลยมาหาคน <laughs> ต้องนับเบิ่งก่อนเด้อจักหน่อยสิเว้าผิด <laughs> ตอนนี้เฮามีกันห้าคน
เอามีกันหาคนก่อน ขาดสี่บ่
ขาดสี่ลุงสู้เอื้อยจะคอนแล้วก็สาวบัวพาแล้วก็สาวเมเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเฮาสิขึ้นไปมอบมาเพิ่นขาดเคินหยังแหน่เนาะลุงเฮาก็ละฮ้องวอนวอนอยู่มาแจกผ้าห่มให้พ่อครูไพบูลย์ผู้เพิ่นที่มาเฮ็ดน้องแตนเด้ครอบครัวที่ขาดเคินหั้นนะเพิ่นเฮาก็เลยอันนั้นเอารายชื่อเจ้าเขาเป็นหยังบ่สบายซั่นบ่
ไรนี่บ่
อันนี้
กินมันสามบ่
ไปกินน้ำสั่งว่าสั่งน้ำดำมาได้เลย
ให้สิพามาเบิ่งครัวลุงครัวลุงกาเนาะอันนี้
ครับ
ครัวโอ้ยส่องมันก็
หน้าน้องชิโม่
ตั้งยังเพื่อนเขาเตื่อยผม
หน้าโมดำเด้หน้าโต
เออ
หน้าเขาโต
กำลังดำได้
มีแมวตัวหนึ่งมาแล้วเนาะพี่น้อง
เอากระโพงตัวเพิ่นเอามาแจกของได้หนึ่งจัก
ขาดเคิน
ครอบครัวที่
ว่าเพิ่นให้เอาเพิ่นหนึ่ง
พาให้
เอาที่เอามาแจกตอนครอบครัวละพื้น
แต่ว่าเอาคือกันแล้วว่าอัน
ครอบครัว
แม่นคือกัน
โดย
ของเฮานี่แหละ
กระซุมเฮาคือเก่าแหละแต่ว่าเพิ่นเอามา
ครบ
มาเป็นตัวแทน
ให้ครอบครัวที่ขาดเคิน
เป็นตัวแทนเพิ่น
เป็นตัวแทนให้พ่อครูไพบูลย์แล้วก็แม่ออกคำเพิ่นผู้ร่วมบริจาคเนาะอยู่อำนาจเจริญก็ขอบพระคุณหลายๆแล้วอันนี้ก็เฮาคือจัดกลุ่มครอบครัวที่ขาดเคินขาดแคลนแบบว่าเฮาก็จัดเอาครอบครัวเจ้าเข้าไปนำเพิ่นว่าผ้าห่มเพราะว่าช่วงนี้มันก็หนาว
ถามท่านแล้วไปอันห้องบุญบ่ทางอันทางที่บ่มีก็ได้ได้
บ่นะครับไปหากินมึงได้ครับ
เออลงมาหากิน
ก็ลูกสาว
ก็มาขี่
ก็ลูกสาวนำบ่ไป
ลูกสาวไปไสหั้น
ครับตะกี้เขาว่ามันไปไสแหละเขาว่าไปลิ้นเฮือนหลังน้อยมันบ่เรื่องอะไร
อ๋อ
มาเหมือนนั้นพ่อเพิ่นนี่น้องอยู่หน้ากลางจอดแล้วเพิ่นเราโอ้ยเราอะมันไม่แชร์ยาวเราอะมันถือโลดเราอะอาจารย์ก็ยากกว่าเราก็ยาง
ตะกี้ว่าสิไปกันนั่นแหละ
จอดกัน ไม่แชร์เพิ่นยาวดิ
ไปแล้วว่า
เพิ่นก็บ่คือดอกย่างเอาแล้วว่ะ
หาหมาเด้หมากบัวเด้หมากผักบัว
แต่ ยังดีลุ งเพิ่นอยู่นาตัวเอง อันนี้ลุงนะ
ขายบ่ลูก โลเท่าไหร่
เท่าใดก็ลุง
โล14,000
เพิ่นหา
อยู่ในทุ่งน่ะเด้ซื้อ
ผู้ชายเขาก็เว้นเห็นแต่หากมัน
เออแล้วเอาหามาเบิ่งก็ได้
เอามาเบิ่ง
เบิ่ง
เอามาเบิ่ง
เป็นแบบหัวผักบัวมันก็หัว
หัวมันเราขายน่ะ
โอ
น้อยๆหัว้ผักบัวฮะ
อยู่ตามต้นไม้น่ะบ่
เด้มันเป็นหัวอยู่แล้ว
มีกกติ้วหั่นน่ะ
โอ
ตอนนี้มันก็อยู่เบิด้ละ
มันเป็นน้อยๆในโคกนั่นกับกูมึง
เด้นะเด้หัวนะหัวมันตายนะเด้
โอ้ยคือต้น
ได้ยินเขาว่า
อันนั้นเด้เฮ้ย
เอาไปผสมยาได้ยินเขาว่า
อันนี้เขาเห็นยาเป็นแบบสมุนไพรมันยังไง
ในเฮือนเฮาก็มีอยู่หลายจุ่มเด้ออยู่เฮาปลูกไว้
ไปผสมยากินเลยนะ
เออ โล 14 บ่ลุง
สมองดีเรียนเก่งได้ยินเขาว่า
เพิ่นหาของป่าขายอันนี้พี่น้อง
เออหาผักหัวผักบัวผักหยังก็แล้ว
โล
โอ้โหโค
ขาย
เออ
ซี่น้ำพอกซี่เอาซี่เอาได้สองอย่าง
เออ
เดี๋ยวนี้ขี้ซี่โลเท่าไหร่
ซี่ก็ได้ 50
โลเท่าใดลุง ขี้ซี่คู่มื้อนี่
ซี่โล11,000
เออ โล 11,000
ขายเช้าก็ได้
ตะกี้ยังว่าโล 4
50 ปลาย
50 ปลายโล
อย่าสู่เว้าเด้อพี่น้องสาวลาวก็เคยปีนต้นขี้ซี่มาก่อนเลยเด้อ
บ่ได้ 50 ปลายมันแหม
ตั้งแต่ข้าวขี้ซี่โล
ได้รถซาเล้งนั่นแหละเนาะไปหาขี้ซี่บัด
3-4 พันกีบ
อันนี้
หรือว่าไปไว้ไปขายหมากกะโพด
เอาไว้อะไรจะไปค้าไปขายได้เลยล่ะ
ไปมักชะลีแล้ว
ขายหมากกะโพดขายหมากถั่วดิน
ขายยังสักปี
จำ
เดี๋ยวยังไม่ขาย
ขายมา
เออมาสลี่เฮาใหญ่นี่ไปรับมาขายหน่อยเด้อ
เลยนะ
<laughs>
มองสมุกเขาเรียกอะไรนะ
แม่น 3,000 ต้นพู้นลุง 3,000 คุ้มพู้น
เขาใช้มองไข่ก็ยั่งอยู่
จะมองไข่แห่งยังน้อย
ยังน้อยอยู่ของใครนะ
ยังน้อย
ยังน้อย
ยังน้อยกว่าห้องหมอนี่อีก
ไปแล้วสุกอนแล้วก็เบื่อเลยล่ะ เลยมาหาซื้อผักมากินนะผักกาดผักจีบมากินนะ
มองไข่ข้าวปลูกหลาปีนี้
โอ้ ถ้ามื้อหนึ่งอย่างมันนี่ เจ้าได้หัวผักบัวโค้งนี่จักโล
โอ้ยหลายเลยสิหาโลแล้วมือละมือมา
เออ มื้อวานน่ะได้ 4-5 โล
มือมันได้ได้นะ มาขึ้นนี่ก็ได้อยู่3 โลปลายมาขึ้นนี่ก็
ไปเยื่อง
เมื่อแล้วก็ไปหา แม่กับลูกเขา
ไปหาขึ้นอ่ะ
หากลางเว้นนี่แหละ
ชื่นบอกว่า
บ่ มอง
มื้อ
ขายกลาง
มาซื้อ
ซืนมื้อ
คืน
มือ
ซืน
วานนี่แหละให้เขาไปเนาะ
ไปหาเว้นแต่ขายกลาง
เออ
มากับ
คืน
มาขาย
มาแก้บาทนี่
แกแนวใด
เอาแก้หากมันออกอีกบ่
หักมันก็หักเป็นหัวเป็นหัวออก
เออ
โอ้ มาแกะ
เอาแต่หัว
เขาให้เอาหากออกอีกนี่เนาะ
มาบิ เออ มาบิออกอีก
เอากระบี่ออกเป็นหัวเป็นหัวมันเรื่อยเป็นหัวน้อยเลยล่ะ
เบิ่งอ่ะเฮ้ย
หัวมันใหญ่ก็ซ้ำเด็กพวกพี่หัวมันละ
ทิมมาดูฮะ
<coughs> มันใหญ่
นี่นี่
เบิดนั่นนะ โอ้ยมึงเหลือได้ว่างๆสิไปหาปะหัวผักบัวคู่
จะไปโคกได้นี่นะ
โอ้
เขาไปมันสิใส่ม่วงนะ
โคกหน้าพ่อเฮาบ่ค่อยมีดอกปีกายนี่
โอ้ยบ้านนอกเขาไปเบิดระบัวแท้เลยนะบ้านน้องแก่นั่น
บ่เสี่ยงกับเอาไปเท่าได้สอบปีกายนี่นะ
บ้านน้องแก่บ้านน้อยเขาไปเบิดบ้านเรียนเขาไปหานะเขาบอก
แม่น แม่นนั่นแหละ
บ้านอื่นนะเขาซื้อนะโลหนึ่ง 18,000
เอาบีนะมันจะเหนียวเหนียวข้างในนะ มันจะ
ในโทน
อืม
เหนียวเหนียวเป็นยางๆใสๆเหลือง
ซื้อโล 14,000
อ๋อ
ๆเอาบี ดอกมันน่ะสีขาวสีเหลืองดอกมัน
อืม
โอ้เห็นนั่นเอง
เพลแหละ
แล่นพอดี
พอดีเฮาเมื่อเฮาก็กิน
เป็นย้อย
เจ็บหัวดิบ
ข้าว
เป็นย้อยแบบดอกพญาอินทร์
จังวะ นอนวะ
แต่
แต่เก่ายังว่าไปเป่านำลุงพ่อ
อันห้องน่ะบ่ได้ยินดอกห้องน่ะ
เป่ายัง
เป่าเจ็บหัวดิบน่ะ
พอไหม
อืม หั้นแหละแต่เก่าเฮาไปกอบนำลุงพ่อเฮาเคยเจ็บอยู่
โอ้ยว่าเสียมันบอล
ไปกินน้ำสารหน้าเพราะบ้านดำ
อืม
เป่าอะไรเจ็บ
เลย
กระเป๋าบ่ได้แล้ว
หัวดิบ
เออ
เรา
เออ เราอยู่ถ้ำห้องลุง
มันอากาศมันเย็น
อืม
อากาศมันเย็นบาดมันจะเป็นหวัดเป็นไอ
อืม
มาเป็นก็เป็น
อันนี้อะ นี่เฮาคือได้ขึ้นมานั่งอยู่เรือน
หัวรีบ
ลุงกาเนาะ
กินยานะมันตัวมันถึงมันสิเช่าไปเด้อ
ว่ายาเดี๋ยวว่าซื้อมากินกันตัวปีใดก็เถื่อเป็นเดือน2
อืม
เดือนเป็นหวัด
อืม
ไอนี่คือข้อเขาสิแตกเลย
อ
มันเถื่อ
ืม
เลือดออกมาน้ำเถื่อเถื่อว่าไป้ตายขางเราอะไร
โอ
มันออกขางได้
<laughs> เออ
ไอ ยาเศร้าดิ
เลย
ในจริงว่าต้นข้อกินแน่โอ้ยยา
อืม หากลุงนั่นทางกอกบ่ทางกอกบ่
ตายเลยแล้ววะ
ใส่น้ำได้
ใส่ได้แล้ว
เออ ใครอยู่เนาะเพิ่น
ทางตะกี้ทางใส่
เด้
ทางเมียเลย4,000 ปลายเลยนะ
อา
ทั้งเพื่อ
เราจะมาใส่ได้เราทางอีก
บอกแล้วถ้าเพื่อไว้เลย
บ่แล้วเอาเข่าแล้วเอาทาง
ใส่ห่อใหญ่
เสียงใหญ่เลยนะ
เออ เออสั่งไว้คือเผื่อใส่ได้
เออ เออ แต่กี้น่ะสูบก้อนแม่นบ่ลุง
ตะกี้เขาก็ใส่สูก็
เขามาวังช่วงนั้นยังสูบอยู่เขามามนวังไอเลือนยังเป็นเนาะ
โอ้ยวางนี่นะใส่วางเดือนได้ปะ
ฮะก็ใส่ของได้นี่
เดือน2 นี่แหละ
อืม
ใส่แรกก็
อืม
มาจาก
บ้านได้ลุง
ของตัวน้านี่บ่
โอ้ยหน้าน้องกุ้งนี่นะ
ของตัวน้า
ไอ้น้องเขาไอ้รถนี่นะ ขอเขาหมอนนาย
ทางใด
ของตัวน้าเฮ้ย
หมอไม้นี่
เออ
โน่นกุ้ง
หน้าน้องกุ้งนี่
น้ำเกลือนี่นะ
เป็นหน้าเขาอีก
น้องลำโพกนี่
น้ำเกลือนี่นะเขาจะกองนี่นะ
แล้วน้องกุ้งพูน ติดกันแล้วกับ
เออ
น้ำเกลืออะไรนะ
อยู่น้ำกันเดียวกลุ่มเลยเขานะ
ใครก็อยู่ด้านหน้าเดียวพวกนั้นซื้อดินเล่า
เอออันบ้านหัวม่วงนั่นนะ
โอ้
แต่นุ้ยน่ะ
อืมเออนะ
โอ้
นะ
เขานั่งนิ่มปลุกในไสหั่นน่ะ ได้ยินว่านางนิ่มก็ไปปลุกแคมกันหากว่า
นี่ครับ
ยังว่าสิพุกยังบ่ทันพุกว่าสิพุกซื่อ
นิ่ม เอ อยังบ่ได้ปลุกบ่
เออเขาพอ
ของไอ้นุกหั้นเด้
ดีฮะอยู่ในไม้
เขาพวกหน้าเขาแหละ
ดิน
ในหน้าเขา
เออ
ละลาย
ต่อกันมาหันสมทางโอ้ยมันหินแห่ออกหินแห่
เออ โตเออ แถวหม้องเขาจกเอาน่ะก็แม่นบ่แต่กี้น่ะหม้องเขาจกเอา
ปุ๊บ
แม่นนั่นแหละ
ดินมันหอดเลยนะกับข่างบอลเขา
ดินน่ะอ้าย ของเขาอ้ายนุก
กองทุบลงมานั่นหนึ่งนะดินเล่า
เออ โดย
เสียมาจะได้
ตรงนี้ตะกั่วนะแม่นเลยเนาะตะกั่วไปเที่ยวอยู่น่ะ
ลงมาเนี่ยหน้ามนุษย์
ถึงไปหุ่นหน้าแล้ว
ลงมาหน้าเขาในใบใบ แท้หน้าเขาในใบเขาเดือดพ่วงของหน้าเขามนุษย์เนาะ
อืม
แต่กว่างกว่าแล้วแต่กี้ว่าอยู่เทิงที่ไหน
นี่ หน้ามอเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันจะบอกหินแห่แล้วถึงมาใส่มาหินแห่ล้วน
หน้าไอ้นุกนี่
เออ
ก็ใส่ตามกัน
กี้ว่าอยู่ยับอยู่เทิงพี่เป็น
ถูกเพื่อนเนาะ มันที่ทางเลยเด้
ในรายการเหมือนกัน
ถูกเพื่อน
โอ้
เอาจะไปแบบมาทางที่เขาทางที่เจ้าเขาก่อนพี่
เสียงสังกะสีลุง เสียงสังกะสีเพิงแน่เนาะ
นั่นเด้ต้นเคยต้นนั้นน่ะ
นี่
เออ
ครับ
ฟ้าค่ะ
มาได้ทบนี่
สังกะสีฟ้าขัง
ขึ้นบ่ได้เด้อว่ามันสิ
เอาไป
ไม่
มันเอาเสียงยังพอสิเอามา
มอบเลยเว้าหลายยายห่างยังบ่ได้มอบเลยเนาะพี่น้องลืมมอบแหละ เอา
สามเลยว่ะ ครอบครัวเพิ่นมีสามคนพ่อแม่แล้วก็ลูกเนาะฮะแสนเป็นสาม
แม่น โดย
เอาไปเถอะ
อ่ะสบายดีไปมาผ่าอีกแล้วนี่
อยู่แล้วขอบคุณก็
หมอนนี่
นี่เด้อขอบคุณทั้งนี้
ขอบคุณผ่านกล้องเว้ยลุง
ก็ผมเนาะสามผืน
นะ ขอบคุณเพิ่นทั้งนี้
พ่อคุณไพบูลย์
ขอบคุณหลายๆเอา
ป้าบาจกรแล้วก็ยกมือดีๆเว้ย
สวัสดี
ขอบคุณหลายๆ
คนบ่เคยเนาะ
ที่มาว่าความอบอุ่นในขาน้อยก็ว่าจังหวะ
มันว่าบ่เป็นนะ
เด้พอพูดเพิ่นมาสร้างวัดบ้านน้องแตะเด้
ขอบคุณพ่อครูไพบูลย์
เคยเห็นเพิ่นอยู่บ่
บ่เคยเห็นแต่เถื่อละ ไปจ้าเถื่อนี่เลยเขาขอซ้อนบ่
<laughs> ก็เนาะพี่น้องเพิ่นก็ขอขอบพระคุณพ่อครูไพบูลย์แล้วก็แม่ออกคำหรือว่าผู้บริจาคเนาะพี่น้องที่
แม่นละ
ได้มาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคนที่ขาดเขินขาดแคลนเวลายามหนาวนี่กัน ความหนาวนี่ก็บ่ได้เว้าพี่น้องเอ้ยหนาวจนสั่นหยอก
หนาวเดี๋ยวเนาะ
เอามานี่จิมึง
มีเมื่อวาน
ๆ
เสียไปตุ๊บเลยแล้วเดี๋ยวนี้
ที่น้อย
เอาพบน้ำเหลือมหนนะที่ก็จะส่งมาจากเมืองนอกตอนน้ำตอนคนเขาทำนะน้ำท่วมมันเด้มัน
ก็เห็นนะพอสู้กันครับอีกคนไปยังไป
ก็เรียกว่าเพิ่นไปซื้ออยู่ปากซอง
ป้าเฮาก็เมื่อเฮาก็
เนื้อหาสั้นเลยหอดเวลา
เออเพศแหละ
คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กด
สั้นมันบ่มีมันนี่เราไม่ต้องกินยังว่า กินข้าวแต่แต่เช้าผมครับ
แนว
แชร์กด
ยังว่า
แนวบ่ขาดมีแต่บักหุ่
Subscribe
ปิ้งไก่
งแหละ
กดกระดิ่งให้สาวลาวคนบ้านนอกนี่เด้อพี่น้อง
เมื่อคืนนี่ว่าสิแกงไก่เนาะ
อันนี้ก็คือ
แต่ว่าตรงนี้เป็นคนเมียบ่ปิ้งเนาะอันนี้แกงต้มตะแก้วตะเกินไก่น้อยโอ้ยว่า
ขอขอบพระคุณพ่อครูไพบูลย์และผู้บริจาคทั้งหลายเนาะ
ซื้อต้มตัวใหญ่มันเสียดายเนาะไม่ได้บอกเป็น
ที่มาอุปถัมภ์ค้ำชู
อ้าว
และมา
บ่าวเนาะ
อืม
ให้
ทีม
ทีมงานเฮาเนาะอันนี้ก็
งานทางหนังนะเห็นหน้าสันลันอยู่
ทีมงานเฮาก็ไปนำเฮา หาคนได้
ทีมงานก็ยังรุ่นของผากอยู่ได้เยอะ
อันจักบอลนะครับไป
หาตัวนี้เนาะ
ได้ยินว่าไปทางหน้าห้อยปังบัดนี้ที่แรกว่าไปทางปากซองมาเรื่องของผากอันนี้นะ
เออ
คิดว่าลุงสู้ไปซื้ออยู่ปากซองบัดนี้ได้ยินว่าไปทางหน้าห้อยปัง
ลื่นเอาของบ่ บ่ ลุงสู้ลงพุ้น
เป็น
ลงผากบ่
กันยังไง ลุง
ของผากนะ
ของฝากมาแต่พูนทางนั้น
สู้สิไปเอา
กระรุ่นอยู่แล้วว่าสิได้อย่างเดียวนี่นะ
ของฝากน้ำพ่อครูก็เว้าอยู่เด
จักสิเป็นหยังเนาะสุกอนนี่เฮาบ่ได้ได้หยังเลย
้ จักสิเป็นหยัง เฮาก็รอลุ้น
เอ้ยน้อยใจแล้วนะ
ได้สบู่เลย
น้อยใจแล้วนะ
แต่ชื่อก่อนหนึ่งเออได้ชื่อก่อนแก้ว
เฮาก็ได้สบู่ อันนี้ก็ได้สบู่
แม่นุ่ยแบ่งให้ซองก่อน
เออ ไปลูกสู้ให้เฮาซองให้บอกว่า
<laughs>
เออได้เวลากับสบู่นำใครอยู่เนาะ
ซองเฮาก็เลยแบ่งให้ซองเฮาก็เหลือซองสองคนเฮา
สบู่หน้าขาวใช่ไหมสบู่หัวครับ
สบู่นกแก้ว
<laughs> สบู่นกแก้วอันนี้
ว่า
ตอนนี้เฮาก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง
ได้ไหม เมื่อเลย หน้าปะเท้า เมื่อกับพี่น้องให้ช่วยแหละ
คอกไก่แล้วบ่เนาะอันน่ะ
แต่ก่อนเราเลี้ยงหมูได้นี่
คอกหมู ไก่เราก็งามขนาด ไปหาเมือเนาะพี่น้องมื้อนี้
แม่เมื่อแล้วพี่น้องจบภารกิจแต่มื้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องบ๊ายบาย
บาย จะหมดว่าได้บ๊ายบาย